สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว SiamTab นะครับกลับมาพบกับเราสองคนในรายการ SiamTab review นะครับ
ไซแอมแท็บ review ครับ
วันนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ Sony Xperia Z1 นะครับ
ครับ
เป็นตัวที่เราจะมา review กันในวันนี้
อืม
ซึ่งตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเกริ่นนิดนึง มาขายในไทยเราที่งาน Thailand Mobile Expo ที่ผ่านมา ถือว่ากระแสตอบรับดีมากๆ
ใช่
แล้วก็มาขายครบ 3 สีเลย
ใช่
ดำขาวม่วง
จากเดิมที่ไม่มีสีม่วง
ใช่ครับ
อืม
ส่วนรุ่น 4G ยังไม่มีนะ
ต้องรอสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ นี่หน้าตาของมันถ้าดูเผินๆจะเหมือน Xperia Z
ใช่
ตัวแรกแบบไม่ต่างแบบดูไม่ออก
ครับ
แต่พอได้ลองจับดูนะครับ เรื่องแรกเลยที่เปลี่ยนไปเรื่องดีไซน์
จับถนัดขึ้น
จับถนัดขึ้นถึงขนาดจะเท่าเดิมเลยนะ
อืม
น้ำหนักก็หนักขึ้นนิดนึงหนาขึ้นนิดนึง
หนักขึ้นหนักขึ้น
แต่ว่ามีการตัดขอบทำให้เราจับได้ถนัดมือ
อืม เขาเรียกว่าลบเหลี่ยม
ลบเหลี่ยม
ลบเหลี่ยม
ครับ อย่างที่2สเปค
อืม
ถือว่าแรงขึ้นมาก
จาก Z ที่เป็น S4 Pro
กลายมาเป็น Snapdragon 800 ตัวท็อปที่สุดในตอนนี้
800 ใช่
และอย่างที่ 3 คือเรื่องที่เด็ดที่สุดเลยกล้อง
กล้อง
ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องแบบเลนส์ G
ครับ
เทคโนโลยีของ Sony เขา บวกกับความละเอียด 20.7 ล้านพิกเซล
ใช่แล้ว
ถือว่าตอนนี้เป็นกล้อง Android ที่ละเอียดมากแล้วก็ดีในฝั่ง
ครับ
Android
ใช่
ดีสุดเลยแล้วกันผม
ที่สุดในฝั่ง Android เราพูดงี้ดีกว่า
ครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงเราลองไปดูรายละเอียดด้านในกันครับ
ครับ
โอเคครับ เรื่องแรกก็จะมาดูที่รอบๆตัวเครื่องตั้งแต่ตอนแกะกล่องเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าตากล่องแพ็กเกจของเจ้า Xperia Z1 นะครับ ที่ด้านหน้าไปแล้วด้านหลังก็จะมีบอกพวกรายละเอียดนะครับว่า มี อะไรบ้างกล้อง Exmor RS Beyond for Mobile หน้าจอ Triluminos กล้อง 20.7 ล้านพิกเซล และรายละเอียดอื่นๆอีกเพียบ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปไล่กันอีกทีนึงในช่วงของสเปค อันนี้มาลองแกะเลยนะ นี่แกะมาก็จะเจอเครื่องเลย อันนี้ที่
ก็ แกะมาแล้วด้วยแหละเครื่องอ่ะ
เห็นรอยนิ้วมือเยอะผมแกะไปแล้วนะครับ โอเค ก่อนจะดูเครื่องดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในกล่อง แวบ ก็
เหมือนเดิม
จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับ มีพวกสาย
แล้วก็ลิงก์อะแดปเตอร์คู่มือ
แต่ว่าเหมือนจะมีช่องของหูฟัง แต่ว่าเครื่องที่ส่งมาให้เรามันไม่มีหูฟัง
ใช่เราไม่รู้ไปผ่านที่อื่นมาแล้วหายหรือยังไง
หรือว่าอาจจะไม่มีแถม
ใช่
อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวยังไงผมรอ confirm อีกทีนึง
ครับ
โอเคครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ
ตัวเครื่อง
นี่ จริงๆเราได้ดูกันใน preview ไปแล้วนะ
review
ตัวที่ได้มาจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เริ่มจากอะไรดีเริ่มจากหน้าจอกระจกก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะต่างจากเดิม
จาก Z จะเป็นดากไอเป็นGorilla Glass แต่ตัวนี้จะมาเป็น
ใช่ครับ
Dragon Tail
ครับ แล้วก็ดอนเทลขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงทนทานกันรอยขีดข่วนได้ดี
ก็ แข็งแรง ทนแรงกดทับได้ดี
ใช่ครับแต่ว่า เราอาจจะเห็นในคลิปว่าตกไม่แตก
ตกไม่แตก
แต่ถ้าตกผิดเหลี่ยมมันก็มีสิทธิ์แตกเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ระวังกันให้ดีหน่อย
ในคลิปตกไม่แตกแต่ไส้ในก็พังเหมือนกัน
ใช่พยายามอย่าให้ตกจะดีกว่าครับ
มันเป็นผลมาจากแชสซีของมันนะที่เป็นอลูมิเนียมแชสซีด้วยให้ความแข็งแรงทนทานสูง
ใช่ครับเรื่องเนี่ยครับถ้าเราจับอย่างนี้เราจะรู้สึกได้เลยว่าตัวเครื่องมันแน่นมากๆ
แน่นแน่น งานประกอบดีมาก
ด้านข้างนะครับจะเห็นว่าแตกต่างจาก Z โดยสิ้นเชิงเพราะ Z จะมีส่วนผสมของพวกพลาสติกอยู่
ครับ ใช่อันนี้
อันนี้จะเป็นเหมือนอลูมิเนียมหมดเลย
โชว์ออกมาเลยแล้วก็ลบเหลี่ยมด้วย
เนี่ยครับจะเห็นว่ามี มันเหมือนคล้ายๆของเดิมนะแต่ว่าด้านขอบด้านข้างเนี่ยครับมีการลบเหลี่ยมหน่อยๆนึง
คือถ้าไม่ใช่แฟนโซนี่มามองเขาก็แยกไม่ออกหรอกใน Z ใน Z1
ใช่ครับ ข้อดีของการลบเหลี่ยมคือเราถือจับได้ถนัดมือขึ้น
ใช่
ทั้งที่ขนาดตัวเครื่องมันเท่าเดิมเท่า
เท่าเดิม
Z เลย
แถมหนากว่าด้วยนะ
ครับแล้วก็มาดูที่รอบตัวเครื่องเลยแล้วกันอีกสักรอบนะครับ เริ่มจากด้านบนเนี่ยครับ
นี่ต่างละ Z อะปิดรู
Z จะมีฝาปิด
ใช่ตัวนี้ไม่มีแล้ว
อันนี้ก็เป็น ช่องเสียบหูฟังแบบไม่ต้องปิดรูเลยอันนี้ไม่ต้องกลัวน้ำเข้าด้วยนะครับ ถัดมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น
ซิม
ช่องใส่ micro SD
ใช่
ครับส่วนอีกอันนึงจะเป็นสายชาร์จเปิดฝาได้นะครับ
พอร์ต อันนี้ลงน้ำต้องปิดนะแล้วก็ต่างจาก Z แล้วตรงนี้ของ Z จะหมุนไม่ได้เปิดมาเราต้องง้าง
อันนี้หมุน
ซึ่งมันจะมีปัญหาที่ว่าใช้ไปนานๆแล้วมันจะขาด
ครับ
แต่แบบนี้ถ้าดึงออกมาปุ๊บมันหมุนได้คือมันหมุนหลบได้เราไม่ต้องไปง้างมันมันก็จะทนกว่า
ครับเหมือนตัวนี้เขาเจอปัญหาจากรุ่นก่อนก็ปรับแก้ไขตรงนี้ก็เป็นที่ไว้สำหรับ
ใช่ครับใช่ dock connector
ต่อกระด็อกนะครับ โฟกัสนิดนึง มาด้านล่างตัวนี้ครับลำโพงมาเป็นแถบยาวเลยนะครับ
ย้ายมาแล้ว
ตรงนี้เท่าที่เราลองถือว่าทำได้ดีขึ้น
ดีขึ้น เวลาแห้งๆนะเสียงดังกว่าเดิม
ดังกว่า Z ดังกว่า Z Ultra นะครับอันนี้ลองแล้ว
ใช่
confirm ตรงนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับห้อยสาย
สายคล้อง
แล้วก็ ดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับเป็นช่องใส่ ซิมการ์ดใช่เป็นไมโครซิมนะครับ
ซิมการ์ด ขนาดไมโครซิม
อันนี้โฟกัสหน่อยนึง
ไม่ต้องเอาอะไรจิ้มนะเอาเล็บจิกขึ้นมาได้เลย
เนี่ยครับจิกออกเกี่ยวออกมาก็ซิมวาง เนี่ยครับ โอเค ตัวนี้รองรับ 3G ได้ทุกเครือข่ายนะครับ
ครับ
ถัดมาตรงนี้เป็นปุ่มเม็ดมะยมที่เป็นปุ่ม power
Power
ก็มาตั้งแต่ตอน Z แล้ว
อ่า
ถัดมาตรงนี้เป็น volume rocker นะครับ เพิ่มลดเสียง แล้วก็นี้จุดที่เพิ่มเข้ามา Z
ครับ
กันน้ำได้จริงแต่ถ่ายรูปในน้ำไม่ได้
อ่า
Z1 ตัวนี้เลยเพิ่มปุ่มชัตเตอร์มาให้ที่ตรงนี้นะครับ
ปุ่มชัตเตอร์ สิ่งที่แฟนๆเรียกร้อง
ครับ ก็คือเราจะ สามารถถ่ายรูปใต้น้ำได้แล้ว
ใช่โดดลงสระน้ำไปถ่ายได้แล้ว
โอเค ต่อมาก็ กล้องหลังนะครับ นี่ตัวนี้มีสลักมาเลยว่าเป็นเลนส์ G นะครับ
อ่าฮะ
ความละเอียด 20.7 ล้านพิกเซล ก็พร้อม LED flash ตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปพูดกันอีกทีนึง
ใช่
ด้านหน้านะครับ ตรงนี้เห็นไฟไหมครับ เป็น notification อยู่ตรงนี้
ครับ
ซึ่งก็คือรูเดียวกับรูลำโพง
ใช่
ลำโพงสนทนานะครับ อันนี้ก็กล้องหน้าความละเอียด
กล้องหน้า
2 ล้านพิกเซล
อืม
โอเค
รอยนิ้วมือเยอะมาก
เยอะมากครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเช็ดดีๆ วิ้งวิ้งจะสวย
ก็สวยครับแต่คนที่ชอบความสะอาดและความสะอาดเนี่ยเขาจะดูว่ามัน เลอะง่ายไปหน่อยนะเลอะลายนิ้วมือง่ายไปหน่อยเออ
โอเคครับ ดูรอบตัวเครื่องไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสเปคละกัน
ครับ
ถ้าตรงนี้นะครับ มาพร้อมหน้าจอแบบเดียวกับ Z Ultra นะครับ ก็คือหน้าจอแบบ Triluminos
อืม
โดยหน้าจอจะอยู่ที่ขนาด 5 นิ้ว
ครับ
ความละเอียดแบบ Full HD นะครับผม 1080p นี่ครับ โดยภายในนะครับก็จะมาพร้อมชิปที่บอกคือ Snapdragon 800 CPU Quad Core ความเร็ว
800
2.2 ถึง 2.3 GHz นะ
2.3 ครับ
ที่ speed 2.3 คือทุกอย่างเป็นตัวล่าสุดนะครับ
GPU ก็เป็น Adreno 330 เป็นของ ZU นะครับ
แรมให้มา2 กิก
2 กิก
โดยพื้นที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ ก็จะเป็น 16 กิกะไบต์แต่ว่าอย่างที่เราเห็นเพิ่มเมมได้อีก
ครับ เพิ่มเมมได้
64 กิก
อืม
ครับ แล้วมีอะไรอีกไหมสเปค แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ตัวนี้ให้มาที่ 3,000 ใช่ป่ะ
ครับ
3,000 พอดีป่ะ
3,000 ครับ
3,000 มิลลิแอม
รองรับกับเซนเซอร์กล้องที่มันกินแบตไงครับ
โอเคครับ แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมสเปค
ก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าจะไม่ต่างกันเลยครับ
โอเค ก็จะมาดูที่ ภายใน
ครับ
ละเอียดภายในนะครับหน้าโดยตัวนี้จะมาพร้อมกับ Android 4.2.2 Jelly Bean อยู่
ครับ
นะครับ หน้าตา UI ก็เป็นของทาง Sony เขา
ครับ
เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรแตกต่าง
Xperia UI
นะครับเลื่อนด้านบนลงมาก็จะเป็น notification bar นะครับ ที่ด้านบนจะเป็น toggle switch
ครับสวิตช์
toggle switch พูดผิด โอเค ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม จะอยู่ด้านใน ไม่ใช่ปุ่ม capacitive ด้านนอก
ครับก็ตั้งค่าได้จะเอาปุ่มไหนไว้ไหน
ครับ มีปุ่ม back ปุ่ม home แล้วก็ปุ่ม detach หรือ recent app
ครับ
recent app ของ Sony ก็จะมีความพิเศษตรงที่
มีอะไรนะ
สามารถทำเป็นเหมือน floating
Floating App
app นะครับ
อืม
ก็คือเปิดหน้าต่างใช้งานจอเล็กๆขึ้นมา
ครับ
อย่างนี้นะครับ โดยแอปก็จะมีค่อนข้างจำกัดอยู่เหมือนเดิม
อืม
มีโน้ต มี เป็นเบราว์เซอร์เครื่องคิดเลข
เบราว์เซอร์
เนี่ยครับ รูปภาพก็จะประมาณนี้
ครับ
ดูนิดหน่อยนะครับ เรื่องความเร็วความไหลลื่นสังเกตเห็นว่ามันค่อนข้าง smooth มากๆนี่ครับ อันนี้เป็นหน้า home screen นะครับ สามารถ add widget ต่างๆเข้าไปได้ และด้านในตรงนี้ก็เป็น app drawer
อืม
ถ้าเราปัดไปเรื่อยๆส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับ
สุดแค่นี้แหละ Search
จะมีพวกการ search แอปอะไรขึ้นมาเพื่อเหมือนอำนวยความสะดวกมากขึ้นเวลาเรามีแอปเยอะๆมีแบ่ง
ครับ ก็เพิ่มเข้ามาตั้งแต่ตอน ZU
ใช่ครับ มีแบ่งกลุ่มแบ่งอะไร
อืม
โอเค ก็จะมาลองดูแอปพื้นฐานนะครับ
ครับ
ของเขาจริงๆหลักๆ
ที่ติดมาให้
นี้ที่เรารู้ดีอยู่แล้วก็มีพวก Walkman อัลบั้ม Movie
เหมือนเดิม
เริ่มจากอัลบั้มนะครับ ก็จะเหมือนเดิม เป็นเหมือนแบบสวยงามตามสไตล์โซนี่
ครับ
มีการแบ่งแยกว่ารูปถ่ายเนี่ยเราถ่ายเดือนไหน
วันไหนยังไง
ฮะเนี่ยครับ แล้วก็สามารถซูมแบบฟุ๊บฟุ๊บอย่างนี้ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปแล้วจะหมุนอย่างนี้ได้
ชอบ UI ตัวนี้นะ
ถือว่าเป็น UI คลังแบบแกลเลอรี่ที่แบบสวยงามตัวหนึ่งเลย
ครับ
ซึ่งผมค่อนข้างชอบเหมือนกัน
ออกแบบมาดีอะ
ต่อมาก็ Walkman นะครับ นี่ Walkman ก็สวยงาม
ตัว player ไว้เล่นเพลง
ใช่ครับ นี่ อันนี้ลองดูคร่าวๆนะครับ
มีหุ่น
นี่ก็มีให้โทรได้
ครับ
คือเชื่อมต่อกับพวก
อะไรก็ตามที่มี DLNA
ทีวีอะไรที่เป็นรองรับ DLNA นะครับ ปรับ Visualizer ได้นะครับ
ครับ
โอเค คร่าวๆฮะ อย่างสุดท้ายก็เป็น Movie นะครับ
ครับ
ตรงนี้จะแยกออกมาต่างหาก ปกติจะรวมอยู่ในแกลเลอรี่
ใช่
นี่ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ มีการแสดง preview ให้ดูด้วย
ครับ
ที่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนิดหนึ่งนะครับ Smurf อันนี้เปิดเสียงให้ดูนะครับ
ก็
ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกหน้าจอ Triluminos
ครับ ก็อย่างตอนที่เขาเทียบกันตอน ZU ออกมาก็บอกกันแล้วนะว่าจอโซนี่เนี่ยดีที่สุดในโลกอยู่ตอนนั้น
แต่ว่ายังมีข้อเสียนิดนึงก็คือจอแบบเนี้ย ถ้าเรามอง
มุมมอง
มุมมองมันอาจจะแคบไปหน่อยไม่เท่า IPS
ครับแต่
แต่ถือว่าทำได้ดีกว่าเดิมเยอะ
ก็ดีกว่าตัว Z ตัวเดิมอะครับมุมมองกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
อันนี้รู้สึกว่ามันจะเปิด Bravia Engine ไปด้วยนะครับ
ครับ
คือถ้าเราดูเนี้ยภาพมันจะแบบคมชัดสีสวยงามสุดๆ
ใช่ครับ
โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Movie ต่อมานะครับ ผมจะพูดถึงแอปเด็ดๆที่เขาติดเครื่องมาให้
ฮะ
เริ่มจากจริงๆแล้วตัวนี้จะมีโปรแกรมไว้สำหรับแก้ไขไฟล์เอกสาร
ครับ
พวก Word
ครับ
Excel PowerPoint อะไรอย่างนี้
ก็พวก Polaris Office นั่นแหละแนวเดียวกัน
อันนี้ติดเครื่องมาให้เราก็สามารถสมัคร Register ไป
ครับ
ต่อมานะครับ สเก็ตอันนี้มีมา เริ่มมาตั้งแต่ใน
ZU
ZU ที่เขารองรับปากกาตัวนี้รองรับพวกดินสอไม่ได้แต่ว่า มีแอปมาให้เหมือนกัน
คือ ZU อ่ะเอาดินสอคาร์บอนเขียนได้เลยแต่ตอนนี้อาจจะเอามาเขียนไม่ได้แต่ใช้นิ้วเอา
ครับตัวนี้ก็ใช้นิ้วเอา การตอบสนองค่อนข้างดีครับ
หรือไม่ก็ไปซื้อปากกาสไตลัสมาวาดเอาอะครับตัวนี้
นี่ข้างในก็มีรายละเอียดสามารถเลือกหัว
อืม
เลือกพื้นหลังเลือกปรับแต่งได้จะแอดรูปเข้าไปก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ย่อขนาดหมุนอะไรได้ ก็ไว้เล่นได้โอเคเลยนะกับอันนี้
ครับ สำหรับคนชอบจดบันทึกชอบวาดชอบเขียนนะ
ครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
อันนี้ผมชอบมาก Pixel Express ติดเครื่องมาให้เลย
ครับ จริงๆก็ใน Play Store มีให้ดาวน์โหลดอยู่แล้ว
Pixel Express นี่นะครับเป็นแอปแต่งภาพที่ผมคิดว่ามันเจ๋งมากๆสามารถเลือกได้ว่าถ่ายปุ๊บแล้วมาตั้งมาปรับได้เลยหรือว่าเราจะเลือกภาพจากในคลังของเราก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เดี๋ยวลองดูอันนี้แล้วกัน เนี่ยครับสังเกตด้านล่างก็จะมีให้ adjustment นะครับ เยอะมาก rotate crop รูปปรับ contrast
ครับ
เพิ่มความสว่างเพิ่มความขาว
อืม
อยู่นี้หมด เอฟเฟกต์นะครับก็พวกฟิลเตอร์อาจจะเป็นแบบ vintage
อืม
overlay นะครับอันนี้เหมือนการแต่งภาพเพิ่มเข้าไปผมทำให้ดูเนี่ยครับ ภาพก็จะมีลูกเล่นอะไรอย่างนี้เข้าไป ต่อมาก็ border น่าจะเป็นกรอบรูปนะครับ
ครับ
text สามารถใส่ข้อความได้ อันสุดท้ายสติกเกอร์ นี่มีสติกเกอร์ให้เราใส่เพิ่มไปด้วย
อืม
เนี่ยครับ
ว่าง่ายๆมันก็คือหนึ่งในแอปแต่งรูปตัวท็อปที่มีอยู่ในตอนนี้ที่นิยมกันนะ
ใช่ผมถือว่าเจ๋งใช้ง่าย
ก็มี ครับก็จะมีพวก Pixel Express กับ Snapseed อะไรประมาณเนี้ยของตัวนี้แหละ
ครับอันนี้ติดเครื่องมาให้เลยนะ
แต่นี่ติดเครื่องมาให้เลย
ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองอะไรต่อดีเล่นเกมให้ดูนิดนึงแล้วกัน
ครับ
จริงๆพวกเบราว์เซอร์เรื่องการเล่นเกมเนี่ยคงไม่ต้องทดสอบอะไรแล้วก็ได้นะครับเพราะว่า CPU ระดับนี้เราเห็นไปในหลายๆตัวแล้วว่ามันเล่นได้
ครับ
เกมผมก็เลยไม่รู้จะเลือกอะไรดี ผมไปโหลด Dead Trigger มา
จริงๆอยากให้ลอง FIFA 2014 นะแต่ตัวเป็นกิกเลยอะโหลดนานนาน
อ๋อครับนี้โหลดไม่ทันนะ อาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับลำโพงมาอยู่ฝั่งนี้เวลาเล่นเกมอะไรเงี้ยหรือถือดูหนัง
ปิด
มือมันจะไปปิด เดี๋ยวลองเล่นสักนิดนึงแล้วกันดูความไหลลื่น
ครับ
ก็จะมี สอน smooth มากๆนะฮะ
โคตรลื่นเลยก็ได้ครับพูดอย่างนี้
จริงๆแล้วถ้ามันเป็น quad core ผมว่ามันก็ลื่นหมดแล้วนะฮะ
อยู่ที่ว่า quad core ตัวไหนด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็ ดีโอเคเลยนะครับ หน้าจอขนาดนี้เล่นเกมดูหนัง เสียงลำโพงก็ดังขึ้นด้วยผมว่าค่อนข้างโอเคขึ้นเยอะเลย
อย่างนี้ ใช่ ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
ก็ประมาณนี้แล้วการเล่นเกมนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาพูดกันคือเรื่องกล้องนะครับ
ครับ
เพราะว่ากล้องตัวนี้ มีความพิเศษก็คือที่มันเป็นเลนส์ G
ครับ
ความละเอียด 20.7 ล้านพิกเซลนี่ถือว่าเป็นกล้องที่ดีที่สุดของ Android ตอนนี้เลยนะ
ครับใช่
ที่มันมีความละเอียดเยอะสุดตอนนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับเลนส์ G ตัวนี้
เลนส์ G มันคือเลนส์ที่อยู่บนกล้อง DSLR คือเลนส์ราคาเลนส์คุณภาพและราคาอีกระดับหนึ่งของเขานะ
ครับ
ที่เขาไปดึงเอาเทคโนโลยีนั้นลงมาไว้ใน Z1 ตัวนี้
ครับ
เซนเซอร์ก็จะเป็นเซนเซอร์แบบ Bion ตัว Bion จะใช้อยู่ในพวก
ไบออน
Cybershot ก็คือกล้อง Compact
มันคือตัวประมวลผลภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือมันเป็นตัวช่วยนะครับ ไม่ใช่ตัวประมวลผลซะทีเดียว
ครับ
เพราะว่าตัวที่เป็นเซนเซอร์รับภาพจริงๆก็คือตัว CMOS
ครับ
ตัวนี้ก็คือใช้เซนเซอร์ CMOS นั่นแหละ 20 ล้านคือยกมาจาก RX 100เลยก็ได้เออ
ขนาดนั้นเลยแต่ผมว่า drop จาก RX 100หน่อย
เหมือนกับยกมาจาก RX 100 อะไรนั้นนะ
RX 100จะดีกว่าหน่อย
ใช่ประมาณนั้นนะครับ
ถือว่าโอเคมากผมว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูเรื่องข้างในกันดีกว่าครับว่าในกล้องเนี่ยมีอะไรให้เล่นบ้าง
ครับ
นี่เป็นหน้าตา interface กล้องนะครับจะคล้ายของเดิมเลย แต่ว่าตรงนี้ จะมีให้เลือกนะครับตั้งแต่โหมด Superior Auto
ครับ
ตัว Superior Auto นี้พูดก่อนเลยว่า เป็นเหมือนโหมดอัจฉริยะ
ครับ
ถ้าเกิดเราถ่าย macro มันก็จะเหมือนเป็นการ
มันปรับโหมดให้เอง
ปรับให้เอง ถ่ายตอนกลางคืนก็เป็น Night Mode อะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่เราไม่ต้องไปวุ่นวายเลยชักออกมาแล้วกดถ่ายอย่างเดียวพอ
ครับแต่ว่าข้อเสีย อย่าพูดว่าข้อไม่ต้องเรียกว่าข้อเสียต้องบอกว่ามันมีข้อจำกัด
ครับ
ตัวนี้ Superior Auto จำกัดความละเอียดไว้ที่8ล้านพิกเซลนะครับปรับไม่ได้บางคนอาจจะงงว่ากล้อง20ล้านพิกเซลทำไม
ทำไมมันได้ภาพแบบนี้วะ
ถ่ายออกมาแล้วภาพไม่โอเคเลย
อ่า
นะครับเพราะว่า Superior Auto นั่นเอง จริงๆแล้วอยากแนะนำให้ใช้เป็น manual มากกว่านะครับ
ครับ
manual นี่เราสามารถ ปรับได้มากกว่าใช่เนี่ยครับเลือกได้ที่20ล้าน
เซตได้ แต่ถ้า20 ล้านก็จะเป็นที่อัตราส่วน 4:3 8 ล้านก็จะเป็น16:9อืม
4:3 เนี่ยครับ มันจะไม่มีแบบหย่อนลงมาเลยนะ20 ปุ๊บมันก็จะเป็น8เลย
ไม่มีครับ ครับ
ครับ อันนี้ภาพถ่ายที่ได้ถือว่าค่อนข้างคมชัด
ครับดีครับถือว่าดีเลยครับ
มากๆในโหมดแมนนวลนะครับการซูมการอะไรนี่ สุดยอด
ครับก็ไม่ต้องกลัวแตก
เท่าที่เราลองผมว่า เป็นลองแค่ลูเมีย
ครับคือพูดง่ายๆว่าทำไมกล้องมือถือเวลาซูมแล้วแตกคือวิธีการซูมของกล้องมือถือเนี่ยเขาจะใช้วิธีการระเบิดเม็ดพิกเซลออกมา
10 วิ ครับ ครับ
คือเพราะว่าเลนส์มันซูมไม่ได้ไงครับ
โอเค
พอเราซูมมากๆภาพก็แตกเป็นปกติครับ
มาดูกันต่อครับตรงนี้จะถ่ายเป็นวิดีโอก็แตะตรงนี้ทีนึง มาดูที่โหมดภายในนะครับมีโหมดที่น่าสนใจ อย่างแรกนะครับคือ Time Shift Burst
ครับ
เป็นการถ่ายภาพ60กว่าภาพ
ครับ61
ในเวลา2วินาทีนะครับ
ครับผม
นี่ครับถ้าอันไหนเป็น Time Shift มันจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับเป็นรูปเหมือนนาฬิกา นี่ครับ ภาพที่เราถ่ายจาก Time Shift มานะครับเราสามารถเลื่อน เอาแนวนอนดีกว่า เลื่อนเลือกช็อตได้นะครับ โดยที่ละเอียดมากๆ ยิ่งถ่ายตอนกลางวันนี่แบบชัดทุกมุมเลยนะอันนี้
ครับ
ลองดู เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับก็จะเป็นการเลือกเอาภาพนั้นมา อันนี้ก็คือ Time Shift Mode นั่นเอง
ครับ
โอเคกลับไปที่กล้องนะครับ นอกจาก Time Shift แล้วก็จะมีพวก Picture Effect นี่แต่งภาพ
อืม
Sweep Panorama ใครที่ชอบถ่ายรูป Panorama นะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นแอปที่ work เลยเพราะเราสามารถเลือกได้ว่าจะถ่ายไปแบบ pan ไปทางขวา หรือ pan ไปทางซ้ายหรือ pan ขึ้น
แนวตั้งแนวนอน
pan ลง ค่อนข้างครบเพราะปกติ Panorama จะไปทางเดียวนะครับ
ครับ
อันต่อมานะครับก็เป็น AR Effect หรือ Augmented Reality นะครับตรงนี้ก็สามารถใส่โดยมันจะมีบอกว่า ให้เรา เหมือนส่องไปที่พวกรูปภาพหรืออะไรเงี้ยแล้วก็กดมันจะมีเป็นวงๆขึ้นมาให้เรากดติ๊กก็จะมีพวกไดโนเสาร์ขึ้นมาหรือว่าจะเป็นพวกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ลองติ๊กๆดู
ครับ
เนี่ยครับก็จะเป็นน้ำนะครับ
เอฟเฟกต์น้ำมีอะไรขึ้นมา
ผมยังหาปลาไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนของห้อง นะครับ เอาเป็นว่ายังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับไว้ปรับแต่ง นี่ครับปลาอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆเฮ้ยนี่ไงมาแล้ว นี่ครับมีปะการังเต็มเลย นี่ปลามาแล้ว แต่ถ้ามันผิดจุดมันก็จะหายไป โอเคครับ ค่อนข้างไอ้นี่นิดหน่อย ต่อมานะครับ ก็จะเป็น Info Eye Info Eye ตรงนี้ถือว่าค่อนข้าง ใช้กับของในไทยเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เหมือนเป็นการถ่ายภาพอะครับแล้วก็จะมีบอกรายละเอียดของภาพรายละเอียดของสถานที่นั้นๆ
ครับ
เท่าที่ผมลองกับ หนังสืออะไรในบ้านเรามันก็ไม่ได้
ครับ
มันต้องเป็นพวกหนังสือภาษาอังกฤษหรือบนขวดไวน์
ครับ ขวดไวน์ขวดเหล้า
มันจะบอกพวกปีที่ผลิตอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็เลยขอข้ามไปแล้วกัน
ปี ครับ
อย่างสุดท้ายนะครับ Social Life อันนี้เหมือนเป็นการถ่ายภาพแล้วแชร์ลง Facebook แบบสดๆเหมือน stream สดเลย
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายดีก็ขอผ่าน
อืม
โอ้ยกดผิดครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ ตรงนี้ให้กล้องหน้ามา2ล้านพิกเซล
2 ล้านพิกเซล
กดตรงนี้เลย
จริงๆกล้องหลังอะดีดีแต่กล้องหน้า
นี่ครับ กล้องหน้าก็ธรรมดานะครับ
โฟกัสไม่ได้ อืม
มุมมองอาจจะแคบไปหน่อย
โฟกัสไม่ได้
ซูมไม่ได้อะไรไม่ได้แต่ก็ถ่ายวิดีโอได้อยู่นะแบบ HD
ครับใช่ ใช่ครับ
ไว้สำหรับวิดีโอคอล
อืม
เรื่องกล้องก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็ ดูเรื่องฟีเจอร์กันไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างสุดท้ายก็คือเจ้าตัวนี้ยังคงความสามารถเรื่องการกันน้ำกันฝุ่น
ครับ
โดยในคราวนี้จะอัปเกรดเป็น IP5558 กันน้ำได้ลึกกว่าเดิม
นานกว่าเดิม
ทนแรงกดได้นานกว่าเดิมครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนิดนึงก็ได้ แล้วคุณขวัญลองเอา มาวางนะครับ ก่อนลงน้ำนะครับ อย่าลืมตรวจเช็คพวกที่เป็นส่วนของฝาปิดให้ดีนะครับ ช่องไมโครซิม
ไมโคร SD card พอร์ตชาร์จอะไรปิดให้หมด
พอเราปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หย่อนลงไปได้เลย
อืม เหมือนเดิม
ครับ
ไอ
ไม่ต้องกังวล
ใช่
เพราะมันกันน้ำกันฝุ่นได้
ไอช่องเสียบหูฟังก็ไม่ต้องกลัว
เนี่ยครับ ก็จะ
ปล่อยไป
โดนน้ำไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปเอาดินน้ำมันมาอุดนะ เดี๋ยวตอนเอาออกออกไม่ได้
<laughs> โอเค ก็กันน้ำก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ เหมือนเดิม
สำหรับ Sony Xperia Z1
ครับ
วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็
ครับ
สรุปเลยแล้วกัน
อืม
ผมว่ามีการแก้ไข
จุดบกพร่อง
ในจุดบกพร่องของ Z
ครับ
มาปรับมาเป็นเจ้า Z1 ตัวนี้
ครับ
แล้วมีการอัปเกรดอีก
อืม
เรื่อง CPU เรื่องความไหลลื่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เท่าที่ผมลองใช้มาลื่นมากๆ
ครับ
เรื่องกล้องอาจจะเท่าที่ผมลองนะ มีปัญหาในเรื่องของ Superior Auto นิดหน่อย แล้วก็บางทีเราถ่ายภาพของจริงมันสีมันอาจจะแบบ ไม่ค่อยสดเท่าไหร่
อืม
แต่เรื่องรายละเอียดภาพถือว่าทำได้ดี
ต้องถ่ายแมนนวลแทน
ใช่
อืม
ง่ายๆคืออาจจะลำบากหน่อยคือโหมดออโต้มัน
ครับ
ไม่ work เท่าไหร่ ใช้ manual จะได้ภาพที่คุณต้องการ
ครับ
ก็มีเรื่องอะไรอีกไหม
ผมว่าเรื่องความร้อนของตัวเครื่องนะค่อนข้างสูง
อ๋อใช่เวลา
อืม
อย่างตัวเนี้ยเราเล่นกล้องบ่อยเพราะกล้องมันชัด
ครับ
สักพักหนึ่งแบบ เครื่องมันจะร้อน
แป๊บเดียวมันร้อนมาก
ไม่รู้ถือเป็นข้อดีข้อเสียนะ เพราะเหมือนการถ่ายเทความร้อน
นั่นน่ะดิ อืม
<laughs> เอาเป็นว่าเครื่องค่อนข้างร้อนเร็วนะครับ
ครับ ก็ถ้าร้อนก็มาจุ่มน้ำ เออ
แล้วมีข้อเสียอะไรอีกไหม
ข้อเสียก็จะมีประมาณนี้ครับ
ผมว่าพอเรื่อง แบตนี้ก็ถือว่าอึด
อึดนะ อึดในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะมันก็ยังมีพวก stamina mode อะไรมาให้เหมือนเดิม ก็ถือว่ายืดอายุการใช้งานไปได้พอสมควรนะ
โดยรวมตัวนี้ถือว่าเป็นเรือธงที่น่าใช้นะ
อืม น่าใช้ครับ ราคาถูกด้วย
อีกอย่างเปิดราคามา 29,990
ราคา Z เลยอ่ะ
ราคาเท่า Z
คนที่ซื้อ Z ไปเมื่อเมษาก็น้ำตาตกอ่ะ
ครับ อันนี้ผมแช่ไปสักพักหนึ่งคงยังไม่พังใช่ไหมครับ
อืม เฮ้ยเขาบอกว่าแช่ได้ตั้งครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะ
เออ
โอเค ก็ จะประมาณนี้นะสำหรับ Sony Xperia Z1 ตอนนี้ขายแล้วใช่ป่ะ
ครับ
มันเริ่มขายตั้งแต่ TME
ขายแล้ว ครับ ก็บ้านเราเข้า3สีอย่างที่บอกไปตอนต้น
ส่วน ครับ
ขาวม่วงดำ รุ่น 4G ก็เข้ามา แต่ต้องรอสักพักหนึ่ง
เพราะว่าจะเข้ามาขายกับ โอเปอเรเตอร์ อย่าง True Move
ใช่ครับ แต่ราคาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะแพงกว่าสักเท่าไหร่ใช่
บวกลบไม่เกินพัน
ไม่น่าจะเกินพัน
โอเค
ตอนนี้ใครที่อยากได้ก็ซื้อรุ่น 3G ไปใช้ก่อน
หรือถ้ารอได้ก็รอไป
เออ หรือจะไปเอาเครื่องหิ้วก็ได้นะ แต่เครื่องหิ้วก็ ไม่ได้ประกันอ่ะ อันนี้ได้ประกันอ่ะ
โอเคครับ
ราคาห่างกันนิดเดียวเอง โอเค ประมาณนี้แหละ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Sony ประเทศไทยที่ให้เรายืมเครื่องมาทำการทดสอบครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ประเทศไทย ครับ ครับ สวัสดีครับ
กันน้ำอึด
โอเค